ไม่ใช่อันนี้ร้อนร้อน
ร้อน เอาร้อนเหรอฮะ
ครับผม
คิดว่าปรบมือฮะเชียร์กันใหญ่
โอ้โหงั้นก็ตบมือข้างเดียวละ
แฟนๆบางคนเนี่ย
ครับ
เห็นเอ๊ะหนุ่มๆมาจากไหนใส่สูทใส่แว่นดำ
พี่มั่นใจเหรอว่าหนุ่มๆมาจากไหน หนุ่มๆรู้สึกดีมากเลย
เอานะเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนครับผม
วันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณ GMMZ นะฮะซุปเปอร์ช่างที่ให้พวกเราได้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นด้วย
นี่เรียกว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญที่สุด
ครับผม
ของวงการทีวีเมืองไทยตอนนี้
หลังจากอาทิตย์ก่อนเราไปที่เชียงใหม่มา วันนี้ก็มาที่จังหวัดขอนแก่นน่าจะมีลงไปทางภาคใต้ภาคเหนืออะไรกันต่อ
ครับผม
แอบฟังหลังเวทีไม่ได้จังหวัดขอนแก่นอย่างเดียวนะ
จริงเหรอฮะ
มีจังหวัดอื่นมาด้วย
เพราะว่าหลายจังหวัด
อ๋อเหรอฮะ
เพิ่มว่างั้นเพิ่มจังหวัดอะไรไม่ใช่จังหวัดอะไรต่อ
บ้านผมมีนะ
มีไหมบุรีรัมย์มีไหม
บุรีรัมย์มีไหมครับบุรีรัมย์
โอ้โหมาตั้งเยอะ
พี่แชมป์สื่อภาษาบุรีรัมย์กับพี่น้องหน่อย
สวัสดีแมวบางโพน
เดี๋ยวอะไร
ของบุรีรัมย์มาพูดกันอย่างนี้
พี่โต๊ดเดี๋ยวผมแปลให้ผมแปลให้
อีกที
สวัสดีแมวบางโพน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เรื่องเคลียร์
ทุกท่าน
ขมาร์
ผม
เฮลบาย
อะไรแปลว่าอะไร
หิวข้าว
เดี๋ยวเอางี้คือตอนเนี้ยใส่สูทมาอย่างนี้แล้วใส่แว่นดำแล้วแต่งตัวนี้ พี่ๆน้องๆเขารู้หรือเปล่าว่าเราเป็นใคร
เอาแนะนำตัวดิแนะนำตัว
เลยไหม
ครับผม
อย่างคนนี้เนี่ยเอ๊ะใส่แว่นดำนี่อาจจะจำไม่ค่อยได้
ครับ
คนสุดท้าย
มันนำเข้าไอ้น้องมึงนี่
นึกว่าหมดแล้วไง
เป็น
น้องสุดท้องน้องสุดท้อง
อ่ะกับศิลปินใหม่นะครับ ซึ่งอยู่ในค่ายแกรมมี่โกลด์แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมทางกับเจ้าชายท้ายซอย
อยู่นานยังอยู่นานยัง
เพิ่งมา
อ่ะ
สวัสดีครับเจ้าชายตั๊กวัชรกรครับ
นอกจากแนะนำตัวแล้วผมเชื่อนะครับว่าแฟนๆนะครับ รู้จักกับเพลงพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าพวกเรามีอัลบั้มหลายๆบทเพลงที่
ครับ
ทุกคนต้องคุ้นเคยกันดี วันนี้ขอให้สนุกกับโชว์กับ
รวมฮิต
น้ำเสียงของอย่าดราม่าได้ไหม
ผมเข้าใจ
เสียงหล่อ
คนต้อง
เอาเสียงแบบบิ้วหน่อยดิ
ครับ
เอางี้ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆรอไม่ไหวแล้ว
ครับผม
ก็นำเสนอ
เอาใครก่อนนะ
ผมว่าให้น้องคนบุกเปรี้ยสะโอนบองสระเนียงคนนี้ก่อนดีกว่าครับผม
แน่นอนวันนี้บองสายเนียงต้องช่วยกันร้องนะฮะ
ครับผมอ่ะพบกับเจ้าชาย
แชมป์
แชมป์รำเจ้าชายหัวใจมักง่ายครับผม
จดจำไว้นะใจเจ้ากรรมตอกย้ำให้จำฝังใจ ใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้ อย่ามักง่ายรักใครอีกเด้อ มันก็ดีเหมือนกัน ให้ใจ เย็นสบาย มันจะได้เชื่อบ้าง ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว มีหมดให้หมดเลยต้องสอนน้ำแหว อกหักเขาแล้ว
ใจคนไม่แน่นอน มันยากย้อนเหลือเกินนะใจ ใจยังไม่เท่าไร จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉันสับสนวกวนเพราะคิดถึงเธอ มันพร่ำเพ้อถึงเธอ ทุกคำชา เคยลองแต่ข้ามใจทนไม่ไหวทำไมไม่รู้ทุกวัน ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมเราคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอ สักที เคยรอแค่ข้ามใจทนไม่ไหวทำไมไม่รู้ ทุกวัน ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมเราคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปีไม่ลืมเธอ สักทีไม่รู้ทำไม ลองใจไปน้องสักหน่อยครับ อาจเป็นเพราะรัก
ดาดีดาดีดาดาดีดาดีดา ดาดีดาดีดาดาดีดาดีดา ดาดีดาดีดาดาดีดาดีดาดาดีดา ดาดีดาดีดาดีดา ไม่อยากฝากลงกลัวซ้ำใครเขา จะฝากก็ได้ฉันก็กลัวยากไป ไม่อยากบอกเธอว่าคิดถึงมากเท่าไร รู้ไหมมันยากมันเย็นนักหนา จะฝากเพื่อนเธอให้ช่วยบอกที
ดูทั่วดูทั่วแกหักอกฉันได้นะฉันเจ็บที่ตายแกก็ได้ไม่อ่อนซ้อนฉันเคยหลอกแกนี่แกถึงทำฉันก่อนที่เขียนติดบนหัวนอนว่าแกเป็นคนหลายใจ ขอบคุณครับ ดูทั่วดูทั่วแกหักอกฉันได้นะฉันเจ็บที่ตายแกก็ได้ไม่อ่อนซ้อนฉันเคยหลอกแกนี่แกถึงทำฉันก่อนที่เขียนติดบนหัวนอนว่าแกเป็นคนหลายใจ ใครจะไม่รู้เราว่าแกชอบคนรูปหล่อที่โคโคราชมอสอมอชอมอไซปากไม่หวานบ้านจนก็เลยโดนปล้นใจนะโอ้ยแกก็ได้ที่คนโคราชบ้านเอง โอ้ยแกก็ได้ที่คนโคราชบ้านเอง โอ้ยแกก็ได้ที่คนขอนแก่นบ้านเฮา ดู ถูก นายแชมป์แชมป์ราม
มาสนุกกันต่อดีกว่าครับ น้อยใจยังไงไม่รู้ เป็นเด็กเล่นน้อยใจน้อยใจ เนื้อตัวละก็หม่อมเหมือนหมา ยิ่งหน้าตาแล้วก็ยิ่งดูไม่ได้ เจอแต่รถที่รวงที่เครื่องมันพังมีแต่เสียงดังๆแล้วครอบครัวเข้าไว้ไม่มีของงามให้ดูเพลินไม่จำเป็น
นายยังเขาก็เพชรกับเศรษฐีกันทักยาว
แล้วจะบวกจะลบ ฝั่งนี้บ้างนะ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ เอาให้มั่นใจกันหน่อยเอามานะเพื่อนๆกันกรุณาฟังให้จบอ่ะ มีเวลาสักส 3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำ
เดี๋ยวเราจะประกาศรายชื่อบนจอแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดดูไม่ทัน มือถือครับแบตหมดหรือเปล่า มือถือมีอยู่นะฮะ เอามาดูไว้ฮะ เช็คไว้มี missed call ไหม ถ้ามีแล้วก็ชื่อของคุณอยู่ใน missed call เราโทรไปหาปั๊บนั่นคือได้ของรางวัลแน่ๆนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นนะฮะลุ้นทั้งทางจอลุ้นทั้งทางโทรศัพท์มือถือของตัวเองด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะลุ้นกันต่ออีกสักพัก 200,000 100,000ก่อน100,000สองรางวัลก็เป็น200,000แล้วอีก300,000อีกหนึ่งรางวัลโอ้โห ใหญ่อย่างยิ่งใหญ่นะฮะ เรียบร้อยแล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณวิลาสินหน่อยครับขอบคุณมากครับพี่ครับ นี่นะฮะเอาล่ะ เดี๋ยวลุ้นกันนะฮะขอให้โชคดีอธิษฐานเข้าไว้แล้วกันนะฮะตอนนี้เพียงเพียงเพียงขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้ นี่ไปแล้วนะฮะ เอาล่ะ